วันนี้ผมที่เอารถ ที อาร์ เค คันนี้มาก็เพราะว่า เดี๋ยวผมจะไปทำเอกสารเกี่ยวกับเอารถ ไปต่างประเทศนะครับ ก็คือเป็นตัวนี้นะครับ มันเป็นลูกยางตัวนี้มันเป็นสนิม ช่างไผ่บอกว่าเวลาเราไม่ได้ใช้รถนานๆนะ ด้านในมันเป็นสปริงนะครับ มันจะทำให้เป็นสนิม อ่ะเราก็มาถึงร้านลาบ ป้าจั๋นแล้วนะครับ ลองดู สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ อ่าอันนี้เปิดยังครับ เปิดแล้วเนาะ ร้านลาบป้าจั๋นนะครับ อืม อ่าสวัสดีครับที่น้อง อ่าครับผมสวัสดียาม จะว่าเช้าก็ไม่ใช่นะตอนนี้ก็เริ่มสายๆละเกือบจะสิบโมงแล้วนะครับ ตอนนี้ผมที่เอารถ ที อาร์ เค คันนี้มาก็เพราะว่า เดี๋ยวผมจะไปทำเอกสารเกี่ยวกับเอารถ ไปต่างประเทศนะครับ ก็คือ กะว่าอย่าลองไปสปป.ลาวนะครับ แต่ว่าตอนเนี้ยเอกสาร ผมจะไปถามที่ขนส่งดูว่าถ้าเราจะเอารถมอเตอร์ไซค์ข้ามไปลาว ต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ตอนนี้ เท่าที่ดูคลิปมาหลายคลิปก็เขาบอกว่าให้ไป แจ้งเอาเอกสารแปลทะเบียนรถนะครับ เป็นภาษาอังกฤษ ที่ขนส่งที่รถเรา ได้จดทะเบียนไว้นะครับ ซึ่งผมก็จดทะเบียนที่ฝางไว้นะฮะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปที่ขนส่งฝาง แล้วก็ดูว่า มันต้องใช้เอกสารหรือว่าอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ผมกะว่า เอาคันนี้ไป นะครับ เพราะว่าคันนี้ผม จ่ายจ่ายสดมาหลายปีแล้วนะครับ ตอนนี้ ตั้งแต่ เมษา หกเจ็ดนะครับ ก็คือถ้าเราทำพาสปอร์ตรถมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์เนี่ยนะครับ ก็คือเวลาเราไปต่อมันจะหมดตรงกับวันที่เรา เอ่อทำภาษีไว้พอดีนะครับ นะครับ เพราะว่าตอนนี้ที่ลาวเขาว่า มอเตอร์ไซค์ถ้าจะข้ามไปนะครับเอ่อต้องมีขนาดสามร้อยหรือสองร้อยห้าสิบซีซีขึ้นไป ถึงจะไอเรื่องไกด์หรือไม่มีไกด์อ่ะ บางที่ก็บอกว่าต้องจ้างทัวร์นะครับ ต้องคือเราต้องซื้อทัวร์ไป แต่บางที่เขาบอกว่าก็ไม่ต้องซื้อก็ได้ เพราะเราไม่ได้ไปกันเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวข้อมูลเหล่านี้เดี๋ยวเราก็ลองถามดูนะครับเนาะ แต่จะให้ดีเดี๋ยวทำเอกสารก่อนหรือแล้วอีก ไม่นานเราไปถามที่ขนส่งผมคือผมจะข้ามไปทางเชียงของนะ ทางถือเอาใกล้ๆก่อนนะฮะสปป.ลาวใกล้ๆแถว ห้วยทรายอะไรก่อนให้รถมันมีประวัติอะไรก่อน เดี๋ยวถ้าหน้าหนาวไงเขาจะ ขับรถไปกับลุงเด่นกับป๋าวัดก็ดูกันอีกทีนะครับติดตามกันครับ <laughs> เมื่อกี้ผมใส่รองเท้านะครับ คือรองเท้าอ่ะเราเราถอดไว้นาน เราถอดไว้นานแล้วเราก็ไม่ได้ดูแลนะครับไม่ได้ใส่ใจมัน บังเอิญ ใส่อะไรนะ ใส่รองเท้าไปปั๊บอ้าว มีอะไรนิ่มๆอยู่ที่ที่ที่รองเท้า มา เขย่าดูก็เป็นตัวเนี้ยนะครับ คางคกนะครับ ซึ่ง ชอบชอบไปอยู่ใน รองเท้ามากนะฮะ แล้วก็เดี๋ยว อันนี้ก็จะเป็นความรู้เล็กๆนะฮะ เมื่อกี้ตอนที่ผมล้างรถเนี่ยผมเอารถไปตากแดด แต่บังเอิญตอนตอนล้างรถก็ไม่เป็นไรนะ เนี่ยมันจะมีเบรกนะครับเบรกคือเป็นมันจะเป็นดิสเบรกดัมเบรกนะดิสเบรกหน้า คือรถผมก็จอดนานแล้วไม่ได้ใช้ ตัวเนี้ยพอผมเบรกปุ๊บมันไม่ติดนะครับมันเหมือนฟรี มันฟรีเลย คือมันเบรก เบรกติด ขยับไปไหนก็ไม่ได้นะครับ ผมก็เอ๊ะมันเป็นอะไรก็เลยโทรไปถามช่างไผ่นะครับซึ่งเป็นอยู่ในกลุ่มเดียวกันน่ะ มันเป็นตัวนี้นะครับ มันเป็นลูกยางตัวเนี้ยมันเป็นสนิมช่างไผ่บอกว่าเวลาเราไม่ได้ใช้รถนานๆน่ะ ด้านในมันเป็นสปริงนะครับมันจะทำให้เป็นสนิม เวลาเราเบรกเวลา ล้างรถเราจอดตากแดดนะมันจะทำให้ตัวเนี้ย มันกระด้างนะครับเวลาเบรกปุ๊บมันไม่หนืดนะครับมันเหมือนกับฟรีนะฮะ ให้ช่างไผ่ว่าเราแกะยางเนี่ยออกมันจะมียางหุ้มเนาะ แกะยางออกแล้วฉีดโซนิกนะฮะผมก็ฉีดโซนิกไป เดี๋ยวเราลองบีบๆตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะครับเบรกคลายแล้วนะฮะ อันนี้ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับ พี่น้องที่ขับรถบิ๊กไบค์นะเพราะว่าบางบางทีนานๆเราไม่ได้ขี่ จอดรถล้างรถอีกทีกะว่าจะมาขี่ เอ่อถ้ามีอาการแบบนี้นะฮะให้ ให้แกะยางนี้แล้วก็ฉีดโซนิกก็โอเคแล้วนะครับ เมื่อกี้เกือบได้ยกรถไปหาช่างละ อันนี้เป็นทิปเล็กๆนะครับผม
ครับตอนนี้ผมก็เริ่มเดินทางจากบ้านไปขนส่งนะครับ ระยะทางจากบ้านผมไป ขนส่งที่หนองยาวก็ประมาณ ห้าสิบหกสิบ โลนะครับ นี่ก็ใช้เป็นทาง เส้นทางลัดนะฮะจาก ชนบทนะครับเพราะว่าผม ขี้เกียจวิ่งในเมืองนะครับเพราะว่ามันจะทำให้รถติดเนาะ ก็จะวิ่งทางเลี่ยงเมืองเป็นหลักนะครับ ดูชมบรรยากาศนะครับตอนนี้ก็เกือบจะเที่ยงแล้วนะครับประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่า ท้องฟ้าสดใสตอนนี้สองข้างทางก็เขียวนะครับ เขียวกับต้นข้าวนะครับ ดูวิวนะครับสะพาน ท้องฟ้าสดใสดี แต่ไม่รู้ว่าตอนเย็นฝนจะตกหรือเปล่านะครับ ถ้าท้องฟ้าสดใสแบบนี้ขับรถมอเตอร์ไซค์เที่ยว น่าน่าเที่ยวมากนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางไปก่อนนะครับชมบรรยากาศสองข้างทาง แล้วเราจะไปที่ขนส่งกันนะครับแต่ในระหว่างที่ ขนส่งไม่สามารถจะถ่ายได้นะครับ ครับนี่ก็เป็นทางเข้าขนส่ง หนองยาวนะครับ ก็คือขนส่งอำเภอฝางเนาะ เราจะต้องยูเทิร์นมาก่อนนะครับ เพราะว่าเส้นทางสายนี้เป็นทางหลักนะฮะรถจะวิ่งกันเร็วมากนะครับ เราต้องใช้ความระมัดระวังนะฮะระหว่าง ทางยูเทิร์นนะครับผม โอ้บางครั้งรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์วิ่งกันมา ไวมากนะครับ ต้องค่อยๆรอให้รถ ทางหลักไปก่อนนะครับเพราะว่า ถ้าใครใจร้อนมันเกิดอุบัติเหตุง่ายเนาะ ต้องรอให้รถทางหลักผ่านไปหมดก่อนนะครับแล้วค่อยไปนะฮะ ถึงแม้รถเราจะซีซีใหญ่ก็ อย่าคิดว่าตัวเองจะพ้นนะครับให้ขับขี่โดยปลอดภัยก่อน อ่าเดี๋ยวเราจะแยกเข้าที่ทางเข้าขนส่งนะครับ อ่าในขนส่งผมอาจจะไม่ได้ถ่ายไว้นะครับเพราะว่า เพราะมันเป็นกฎหมายเนาะห้ามถ่ายที่ข้าราชการนะครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็เดี๋ยวไปหา ลาบหาอะไรกินต่อนะครับเพราะใกล้เที่ยงแล้ว ครับตอนนี้ผมก็ออกจากขนส่งมาแล้วนะครับเลี้ยวเข้าซ้ายนี่เลยครับ หลังตลาด หนองวัดหนองยาวนะครับ มีคนชี้พิกัดนะครับว่า ร้านลาบป้าจั๋นนี่นะฮะอร่อยมากรสเด็ดแล้วก็ที่สำคัญลูกสาวสวยนะครับ แต่วันนี้เป็นวันธรรมดาไม่รู้ว่าลูกสาวเขาจะอยู่ไหมเพราะว่า น้องทำงานที่แบงค์นะฮะผมก็ไม่รู้ว่าธนาคารไหนนะครับ อืมนะเลี้ยวเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายนิดเดียวนะครับ ไปอีกประมาณสักร้อยเมตรนะฮะก็จะ เห็นป้ายใหญ่ๆว่าร้านลาบ ลาบป้าจั๋นนะครับ อ่า เข้ามาแล้วครับ อ่าโอเคใกล้ถึงแล้วนะครับ หาไม่ยากนะครับร้านนี้นะครับ สำหรับคนที่ว่า มาใกล้ๆแถวนี้และอยากกินลาบนะครับแนะนำร้านนี้นะครับ หลังตลาด วัดหนองยาวนะครับ อ่าถึงแล้ว เราดูด้านในนะครับผม
อ่ะเราก็มาถึงร้านลาบ ป้าจั๋นแล้วนะครับ ลองดู สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ อ่าอันนี้เปิดยังครับ เปิดแล้วเนาะ ร้านลาบป้าจั๋นนะครับ มี อ่ามีอย่างพองครับผมสมาร์ทขอทายกันนะครับ
ครับเมนูอยู่ที่หันนะครับพี่
อ๋อครับผม นูนี้นะครับโอ้มีตำส้มตัว ตำส้มไก่ปิ้ง เอานี่เอากระดาษขาวนะครับเนาะ อ๋อนี่ วันนี้เรามาคนเดียวนะครับ ของกินสักสองอย่าง นี่เบอร์โทร อ๋ออันนี้ที่แรกผมนึกว่าเป็นอะไรนะ เป็นน้ำบอนะครับพี่น้อง น้ำบอใช้งานได้จริงด้วย ใช้ตัวนี้ ดี ไอ วาย นะครับ ใช้ ใช้ล้อรถ แล้วอันนี้คนเมืองเขาเรียกน้ำทุ่งนะครับ <laughs> หลายคนละ อันนี้เห็นพวกหมูรถมานั่งกันนี่บ่อยนะครับเนาะ โอ้เขาควายนี่สวย สุดยอดได้หามได้เลยเนี่ย ใช่ครับ ยังครับเดี๋ยวเดี๋ยวติ๊กนี่เนาะครับเนาะ ครับ อันนี้ signature ร้านนี้สมัยเป็นยังครับที่เปิ้ลสั่งกันบ่อยครับผม ลาบหมูลาบควายหรือว่าลูกฮะ
ถามแม่ค้าไปเลยครับ
<laughs> กะแล้วแต่กะ signature ที่ว่าใครมากก็ อ๋อนึกว่าจะมีแบบ signature แบบรสเด็ดเด็ดของร้านเลยมีก่อนฮะ เด็ดหมดนะครับเนาะอืม
ทุกอย่างในเมนู
แต่แต่เห็นหมูรถมานี่ส่วนมากเขาว่าลูกสาวร้านนี่งาม <laughs> โอ้แต่
งามแท้กับลูกสาว
อ่าแต่ไปอยู่นะครับเนาะ ครับ อ๋อครับผม
ทางร้านก็จะประดับประดาด้วยตัวต่อเป็นของเก่านะครับ เป็นไถเป็นเฝืออุปกรณ์หาปลา ข้องใส่ตามภาษาคนล้านนานะฮะมีเขาควายประดับ มียัน โอ้ของขลังมีเต็มบ้านนะครับเท่าที่ผมดูนะ สำหรับคนพระก็มี
อืม อ่านะครับ รายการนี้เยอะมากนะครับ เรียง อันนี้ผมขอเป็นซ่าดิบ เพราะว่าเมื่อวานผมกินลาบหมูมาแล้วเนาะ นี่ขอเป็นซ่าแล้วก็ ต้มขม ต้มขมเนื้อ ผ้าผ้าเนื้อนี่ก็คือผ้าจิ้นนะมันก็ครับ เอ๊เนาะ ลังเลใจ อันเดี๋ยวขอเป็นผ้าจิ้นนะผ้าจิ้นได้กินมื้อแล้วเนี่ย จริงๆถ้ามาหลายคนนี่ต้องสั่งสามสี่อย่างนี่มาคนเดียวขอสองอย่างก่อนนะครับ เพราะลาบนี่ก็กินบ่อยแล้วเดี๋ยวขอกินผ้าชิ้น ข้อหนึ่ง เนาะ เดี๋ยวเรื่องหนึ่งหนึ่งอันนี้
อ่าอาหารก็มาเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมสั่งต้มขมแล้วก็ ผ้าเนื้อนะครับ เพราะว่าสั่งมาแค่สองอย่างก่อน เพราะว่าผมมาคนเดียวเนาะนะดูนะฮะ ชิมดูก่อน อืม รสชาติก็โอเคนะครับ ใช้ได้ แต่ยังไม่ถึงกับขมนวลฮะ ถ้าขมนวลนี่ต้อง เอ่อร้านลาบที่หนองตุ่มนะฮะ อันนั้นขมนัว อันนี้อย่ารสชาติกลางๆนะครับ เพราะว่า ส่วนมากผู้หญิงก็มากินเยอะนะครับ อย่างโต๊ะด้านข้างด้านหลังผมก็จะเป็น เอ่อพวกพี่ๆที่ทำงานแถวๆนี้นะฮะ ก็มากินข้าวเที่ยงกัน ก็กินไปนี่ไปนะครับ เพราะว่า เพราะว่าผมจะกินด้วยภาคในสดในกล้องด้วยก็ อายๆพี่ๆเขานะครับ เพราะว่า <laughs> ก็มีแขกมานั่งกินตอนเที่ยงหลายคนเนาะ ก็ต้องให้เกียรติทางร้านด้วยนะฮะ มีเสียง อ่าทีวีด้วย เสียงเพลงด้วยนะครับ ก็อาศัยภาคเอา เนี่ยกินแซ่บๆ ยิ่งถ้ามาสักสองสามคนนี่สั่งอาหารสักสี่ห้าอย่างแล้วก็ มีน้ำเย็นๆสดชื่นนะครับ
ป้าเขามาขาย
แต่ตอนนี้เรากินไปก่อนนะฮะเรากินเรื่อยๆนะครับเพราะว่า ผมกินคนเดียวก็ข้าวเหนียวหนึ่งกล่องก็โอเคแล้วนะ โอเคครับเดี๋ยวขอขอตัวกินก่อนนะครับ
เก่งละ
นี่นี่นี่อ่าผ้าเนื้อนะฮะ อืม
ไปแจกเก่งไว้เนี่ย
เหมือนยาวอ่ะยาวที่ซื้อหมดแต่ก่อนเปิ้นขายที่ไหนนะโต้ยซื้อหมด เหมือนบ้า
เหมือนได้บ้านะ
โต้ยซื้อหมด ไปห้องแล้ว
กินแบบแล้วก็หุงนะ
ถามทำไมเปิ้นก็ กินได้ป่ะ เอามาถามแล้วถามแถมเนาะ
เนาะ
กินลาบได้แก
อืม
แล้วไหนกินข้าวหุง
กินแล้วเขาอยากกินเก่งอ้อมหอยอ่ะใส่เนี่ย
ไหน
ใส่จานอ่ะ
ใส่ไปดิ
อืมก็ชอบใส่ปลาชีปลาลังใส่เก่งเก่งอ้อมหอยอ่ะเก่งอ้อมหัวตุ้งเขานะใส่ไปจานเนี่ยเหมาะจะใส่บ้าวัน เหมาะ จ้องอืม อืมหอย อ๋อ
ของฟัง
บ้าวัน เดี๋ยวไปอนามัยเดี๋ยวเขาไป
อ่าตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ ก็สรุปว่านะครับรถที่ จะเดินทางไปที่สปป.ลาวถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ จ่ายสดหรือว่ามีเล่มแล้วนะครับก็คือ ไปขออนุญาต ไปเอกสารแปลง แปลงเล่มเขียวนะครับก็คือว่าเอกสารของเราจะเป็นเป็นภาษาไทยเนาะ ให้ไปที่ขนส่งขอให้ ให้เป็นเอกสารแปลงเล่มนะครับแปลงเล่มแล้วก็ ระบุเขาจะมี ไอเอกสารให้เรากรอกก็บอกเจ้าที่ว่าเราต้องการไปเอามอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวที่ไหนนะครับอย่างผมผมก็บอกว่าไปที่ลาวเขาก็จะระบุว่า เพื่อขอหลักหลักฐาน นำไป ขับขี่ที่สปป.ลาวนะครับเขาก็ นัดมันก็จะมีใบแปลงเอกสารค่าแปลงเอกสารค่าธรรมเนียมที่ไทยเราแค่ยี่สิบห้าบาทนะครับ แค่ยี่สิบห้าบาทแต่ต้องใช้เวลา วันนี้พุธพุธพฤหัสศุกร์ประมาณสามวันนะครับสามวันถึงจะได้เดี๋ยววันศุกร์เขาก็จะนัด ก็นัดผมไปเอาไปรับนะฮะน่าจะเป็นคล้ายๆเอกสาร เอ่อ เอ สี่ ธรรมดานี่แหละแต่ว่า เอาไว้แนบ ใช้สำหรับเราไปต่างประเทศนะครับก็จะได้อ่านเป็นภาษา อังกฤษได้นะครับ ก็สรุปก็มีแค่นี้แต่เดี๋ยววันที่เราจะเดินทางไปลาวอีกทีผมจะ เอาเอกสารแต่ละตัวมามาอธิบายนะว่าใช้อะไรไปบ้าง ข้ามไปได้ไหมนะครับ ก็จะเดินทางประมาณกลางๆเดือนหน้านะครับ ก็ขอฝาก เอฟ ซี ไว้ติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ